สวัสดีครับน้องครับ เรามาทำ Python Game Dance Challenge กันต่อนะครับ เป็น lesson ที่ 12 Get the next move นะครับ เราจะต้องมีวิธีในการตรวจสอบตามรายการการเต้นนะครับ หรือว่า list นั่นเอง ที่คอมพิวเตอร์ได้สร้างขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวครั้งแรกที่ผู้เล่นป้อนหรือว่ากดปุ่มนั่นแหละ กับท่าเต้นครั้งแรกในรายการที่คอมพิวเตอร์สร้างเตรียมไว้นะครับ ไปจนกระทั่งครบตามท่าเต้นทั้งหมดใน list นะครับที่คอมพิวเตอร์กำหนด ซึ่งเราต้องรู้ด้วยว่าเมื่อเรามาถึงจุดสิ้นสุดของรายการแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวแปร current move นะครับเพื่อระบุว่าเรากำลังเปรียบเทียบกับท่าเต้นที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ PyCharm กันนะครับ เรากลับมาที่ PyCharm นะครับแล้วเราก็ไปค้นหาฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า next move กันนะฮะ กด แล้วก็ลบ แล้วก็พิมพ์ว่า next move นี่ครับ next move อยู่ตรงนี้ ฟังก์ชัน next move อ่ะตรงนี้ก็ได้ครับ next move คลิกลงไปเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วฟังก์ชัน next move นะครับ แล้วเราก็มาลบคำว่า pass ไปนะครับ แล้วก็มาใส่ คำสั่งนะครับ อันดับแรกก็เปรียบกับตัวแปรนั่นเองนะครับ global นะ global เว้นวรรค dance length นะครับ ความยาวของท่าเต้น dance length แล้วก็ comma นะครับ current move comma นะครับ เว้นวรรค move complete นะฮะ move complete เอาละ เสร็จแล้วก็ enter นะครับ เราก็จะตรวจสอบว่า if เว้นวรรค current move นะ ถ้า current move เว้นวรรคน้อยกว่าเว้นวรรค dance length เว้นวรรค-1 colon enter นะครับ ก็คือจะตรวจสอบว่า current move เนี่ยเราใส่ท่าเข้าไปครบหรือยังนั่นเองนะ สุดใน list หรือยังนะ เราก็บอกว่า current move เว้นวรรค เท่ากับเว้นวรรค current move เว้นวรรคบวก1บวกเว้นวรรค1 enter นะครับ เราก็จะให้ค่าตัวแปร current move เพิ่มขึ้น 1 เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับท่าถัดไป แล้วก็กด backspace ทีหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ colon ถ้า current move ไม่น้อยกว่า dance length -1 เนี่ย จะให้ คำสั่ง move complete ไม่ใช่คำสั่งครับ ตัวแปร move complete เท่ากับค่า true ก็คือ ใส่ท่าเต้นครบแล้วนะครับ แล้วก็ backspace enter backspace นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า return เข้าไปนะครับ ก็จบฟังก์ชันนี้ เอาละ ต่อไปนะครับ เราจะไปเรื่อง score on each move แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องเพิ่มโค้ดบางส่วนให้กับฟังก์ชัน on key up นะครับ เมื่อผู้เล่นกดปุ่ม เกมจะต้องตรวจสอบว่าปุ่มลูกศรที่ผู้เล่นกดเนี่ยตรงกับการเคลื่อนไหวที่เกมกำลังตรวจสอบอยู่หรือไม่ เช่น ตรวจสอบท่าอะไรอยู่ใช่ไหมครับ หากเป็นเช่นนั้นก็คือหากตรงนะครับ ผู้เล่นจะได้คะแนน และ current move จะได้รับการอัปเดตเป็นท่าเต้นอันถัดไปใน list ของรายท่าเต้นนะ แต่หากผู้เล่นกดปุ่มไม่ถูกต้องนะครับ เกมก็จะจบลง game over นั่นเอง เรากลับไปที่ PyCharm กันต่อนะครับ เราจะไปที่ฟังก์ชัน on key up นะครับ เราก็มาค้นหาคำว่า key นี่ครับ on key up นี่อันเดียว นี่ครับ define on key up โอเค เจอแล้วปึ๊บนะครับแล้วเราก็จะลงมาตรงอัปเดต ก็จะมาตรง if แรกนี้เลยนะครับ if ตรงนี้นะครับ ถัดจาก update dancer 0เนี่ยนะครับ เราก็มา enter นะครับ เราก็จะตรวจสอบอีกนะครับว่า if เว้นวรรค move list นะครับ เปิดวงเล็บเหลี่ยมครับ แล้วก็ตัวแปร current move อยู่ข้างในนะครับ แล้วเราก็เว้นวรรคเท่ากับเท่ากับเว้นวรรค0นะครับ ว่าถ้า move list ตัวที่ตัวแรกตัวที่ตรงกับ current move เนี่ยมีค่าเป็น0นะครับก็ colon enter นะครับ เราก็จะให้ score ตัวแปร score เว้นวรรคเท่ากับเว้นวรรค score เว้นวรรคบวกเว้นวรรค1ก็ให้ค่า score เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ run ฟังก์ชันนะครับ next move เสร็จแล้วก็ enter นะครับ backspace else colon ถ้าไม่ตรงจะให้ตัวแปร game over นะครับ เป็นวรรคเท่ากับเป็นวรรคมีค่าเป็น true นะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อไปทำให้ฟังก์ชัน game over ทำงาน ทีนี้ที่เหลือก็ง่ายแล้วครับ ก็คือว่าเราก็ copy นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง if else ตรงนี้นะทั้งหมดเลย แล้วก็ Ctrl C นะครับ copy แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตรง keys เท่ากับเท่ากับ keys right เมื่อกี้ key เท่ากับ key up ใช่ปะแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็โทษครับมาตรงนี้ update dancer 1 enter นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็มา update dancer 2 enter Ctrl V update dancer 3 enter Ctrl V ลงไปนะครับ เพราะว่าใช้หลักการเดียวกันเลย แต่เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าตรงนี้ update dancer 1 ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเลข 0 เป็นเลข 1 ซะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ update dancer 2 ก็เปลี่ยนเลข 0 ตรงนี้เป็นเลข 2 ตรงนี้ครับ update dancer 3 ก็เปลี่ยนตรงนี้จาก 0 เป็น 3 แค่นี้เองครับเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบกันแล้วนะครับ ปึ๊บแล้วก็มา test กันเลยนะครับ ดูซิว่าดูนะ นับแล้วเตรียมตัวดูท่าให้ดีลง ซ้ายซ้ายขึ้นเอาละตาผู้เล่นบ้าง แล้วก็กดลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ ลง ซ้าย ซ้าย ขึ้นอย่างนี้คือถูกต้องนะครับ แล้วถ้าเกิดเอาแบบผิดบ้าง เดี๋ยวกด run ใหม่นะดูนะ ถ้าผิดจะเกิดอะไรขึ้น ขวาซ้าย ลง ซ้ายนะ ก็กดขวาถูก ลง อ้าว กดผิดเลย เห็นไหมครับ ขึ้น game over เรียบร้อย ถูกต้อง สกอร์ เอาลืมดูสกอร์เลย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ เอาละสำหรับ lesson นี้นะครับ เดี๋ยวเรามา save หน่อย save all แล้วก็Gencode ขอลาไว้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ lesson หน้า สวัสดีครับ